ฮัลโหล YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องการเจาะโม่ blank gun เนาะซึ่งว่าก็เจาะเรียบร้อยแล้วเจาะเรียบร้อยแล้วอาจจะบ่บ่ซึ่งแน่นะเพราะเราบ่มีอุปกรณ์เราบ่มีขาจับเนาะธรรมดามันก็ต้องมีขาจับหนีบแล้วก็บนอันสว่านที่ว่ามันเป็นตั้งตั้งให้มันเที่ยงๆนะแล้วก็คอยอ่าคอยเจาะลงแต่ว่าคอยเอาแต่คีมล็อกเนาะจับแล้วก็ตอกอ่าข้อยเห็นหลายคนแนะนำว่าให้ใช้ให้ใช้ดอก reamer เนาะมันจึงเจาะง่ายเพราะว่าหลายหลายคนก็หลายๆคนก็อำเอิ้นหยังเพิ่นนั่นมันเจาะยากนะส่วนหลายมันจะแข็งนะมันบ่อนนี้นะมันจะเจาะส่วนที่ทะลุได้นี่มันแข็งเนาะแต่ละรูนี่เพราะว่ารูมันบ่ซ้ำกันใน blank gun เขาเฮ็ดมาเพื่อเขาบ่อยากให้ไปดัดแปลงเนาะเนาะเพราะว่ารูนี้มันจะใหญ่กว่ารูนี้รูนี้มันจะน้อยๆนะแต่ว่าก็เจาะแล้วมันเจาะยากส่วนสิทะลุได้นี่โอ้ยดอกคันมันเป็นดอกสว่านธรรมดาธรรมดานี่นะแบบว่ากุดเบิดแหละอันนี้นะนี่นะซึกเบิดแล้วนะนี่นะหัวมันนี่ปู้เบิดก็มีแต่ข้อยอยากแนะนำนี่ให้ใช้ดอกสว่านแบบซี้หัวธนูแบบซี้หัวธนูแบบซี้พวกเจ้าข้อยอยากให้แนะนำนี่ดอกสว่านหัวธนูแบบซี้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นดอกสว่านแบบใดเนาะแต่เห็นหลายหลายคนเพิ่นเพิ่นเจาะเพิ่นแนะนำว่าดอก reamer เนาะดอก reamer ข้อยไปอยู่ลาวมันหามันบ่เห็นมันบ่มีนะมันบ่มีดอก reamer มันเป็นคืออันอันหมักเฟืองนี่แหละเป็นแบบนี้แหละคล้ายๆแบบซี้แต่ว่าหัวมันบ่ได้แหลมแบบซี้เนาะแต่มันจะยาวมาพี่เนาะอันคมมันนี่นะสันมันนี่นะเขาเอิ้นดอก reamer เนาะแต่ข้อยหาบ่มีนะอยู่ลาวนะมันหาเห็นแต่แบบซี้เขาเห็นเขาโฆษณาดีอีหลีแบบซี้นะแต่ต้องเป็น Titanium เด้อ Titanium พวกเจ้าเนาะเจาะนี่จวดจวดจวดบาดเดียวเลยบาดเดียวกินจวดจวดจวดทะลุเลยได้เออหัวหัวแหลมๆแบบซี้นะเจาะนี่ทะลุโลดนี่ง่ายเขาเจาะแล้วมันก็มันจะยังมีขอบอยู่นะเขาต้องตามด้วยดอกสว่านไปซี้คือกันดอกนี่จักเบอร์เท่าไหร่ก็บ่ฮู้เลยประมาณสิบบ่หรือสิบเอ็ดเนาะแต่ต้องเป็น Titanium คือกันเด้อต้องเลือกเป็น Titanium เด้อพวกเจ้าไปเอาดอกสว่านธรรมดาเนี่ยโอ้ยบ่ไหวมันเนาะนี่นี่นี่เฮาเฮาเจาะด้วยดอกอันสว่าน Titanium นี่นะหัวหัวธนูนี่ก่อนเนาะนำไปก่อนให้มันทะลุก่อนแล้วมันจะมีขอบมันแล้วเฮาตัวนี้เก็บเก็บงานให้มันเพียงกันเนาะให้มันเพียงกัน เอาตัวนี้เก็บนำหลังมันก็เออยากหน่อยหนึ่งแต่มันก็ ก็บ่ยากโทเฮาเอาตัวนี้ดุนๆเฮาเอาตัวนี้นำเลยนะมันมันจะ มันจะแพ้แห้งสว่านเฮาเนาะอันนี้ก็จนคิ้วสว่านก็สิซอดได้เหล็กมันแข็งอีหลี เด้ อยากแนะนำแต่ว่าเขาเจาะก็อาจจะบ่ บ่ซึ้งแน่เนาะมันบ่แม่นเครื่องจักรเว้ยมันเฮาบ่มีกับบ่มีแนวจับแนวหยังแหน่ให้มัน ให้มันเที่ยงตรงเนาะอาจจะฮู้เบี้ยวฮู้หยังแหน่หน่อยหนึ่งก็ยามันคือสิใช้ได้ดอกข้อยว่า คือสิโอเคอยู่ดอก นี่ ทะลุเลย ทะลุเลย ก็ใช้เวลาเจาะก็บุดเดียวเนาะ เพราะว่าเราเอาตัวนี้นำก่อนเดี๋ยวเอาหมอนหัวธนูนี่นำก่อน ดอกสว่านหัวธนูจะเป็น Titanium นะสีเหลืองๆไปสิ นี่นะเจาะนำก่อน นำร่องก่อนให้มันทะลุเจาะให้มันสอดก่อน แล้วเอาตัวนี้เก็บงานเนี่ยประมาณดอกประมาณเท่าไหร่นี่สิบบ่สิบเอ็ดบ่บ่ฮู้ละ แต่เป็น Titanium คือกัน เนาะขอให้มันเป็น Titanium มันมันจะแข็งมันจะ มันจะมันจะกัดง่ายนะว่าง่ายเนาะ แต่ว่าใส่ดอก reamer คือเห็นหลายๆคนแนะนำเนาะสั่งหลายคนเพิ่นแนะนำในการเจาะเจาะโม่ blank gun นี่นะ ใส่ดอก reamer เพิ่นมันจะเจาะง่ายกว่าเห็นเขาเจาะแต่ว่าตัวนี้เขาว่าแฮงง่ายกว่า reamer ข้อยว่า เพราะข้อยหา reamer บ่มีเนาะ มีแต่นี้เราอยากมาแนะนำกันการเจาะ อ่าโม่ blank gun เนาะให้มันฮูมันส่ำกันปกติมันฮูมันจะบ่ส่ำกันเนาะ ฮูมันจะฮูใหญ่ทางเบื้องนี้เนาะเบื้องนี้ แล้วก็มันจะน้อยลง แล้วฮูมันจะน้อยทางอัน ทางนี้ทางหน้านี่แต่มันฮูใหญ่ส่ำกันเบิดแล้ววันนี้เนาะ ค่อยลองเอาลูกใส่ก็โอเคล้มเบิดทางเบื้องนี้เนาะถือว่ามันโอเคใส่ได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้นะมาเว้าสู่กันฟังหน่อยนะครับสำหรับการ เจาะโม่ blank gun เนาะ เฮ็ดให้มันเจาะง่ายเพราะว่าหมู่เพื่อนนี่หลายคนเขาจมว่ามันเจาะยากเจาะสิทะลุมันแข็ง แต่ค่อยว่า อันเจาะเหล็กกั้น ลำกล้องมันนั่นยากกว่าเบิ่งแหมขนาด Titanium เด้นี่ ยังกุดไปเลย แต่ยังบ่ทะลุปานนี้อันอันเหล็กกั้นอันเหล็กกั้นอัน เหล็กกั้นลำกล้องมันหั่นน่ะป๊อพิลึกขนาดแต่ว่าคอยเจาะไป คอยเจาะไปเทื่อละหน่อยแต่ว่าโม่มันนี่เจาะง่ายเจาะง่ายบุดเดียวบุดเดียวเลย คือข้อยเว้าแหละโดยใช้หมอนี่ก่อน ดอกสว่านหัวธนู Titanium เนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย